มาชมการป้องกันแชมป์ สหพันธ์มวยใช้อาชีพโลกรุ่นไลท์เวทนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ฝ่ายแดง Wanmario แก้วสำริดนะครับ Made in Spain นะครับแม่ลายนี้นี่ เดินทางมาจากประเทศสเปนเลยนะครับแล้วก็มาอยู่เมืองไทยนานนะครับ ที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแก้วสำริดของคุณศรีเมืองแก้วสำริดครับ ย่านสวนผัก ส่วนวันพิฆาตชอชนาทิพย์นะครับเจ้าของฉายาพิฆาตประเทศไทยนะครับ ก็เป็น ครับกลับมาที่บรรยากาศของศึกวันเชิดชูเกียรติในขนมต้มคาดเชือกนะครับ เดินทางมาถึงมวยคู่ที่สี่ของรายการแล้วนะครับเป็นการชกในแบบชิงแชมป์ ป้องกันแชมป์นะครับสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกรุ่นไลท์เวทครับ wanmario แก้วสำริดแชมเปี้ยนเจอกับวันพิฆาตชอชนาทิพย์ครับนักชกจากประเทศไทยเชิญน้องฝ้ายครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับเครื่องดื่มชูกำลังคอมมานโดคอมมานโดเรียกเมื่อไหร่ก็มาบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดผลิตภัณฑ์ยาหม่องตราถ้วยทองบริษัทไทยเสงยนต์การเกษตรจำกัดผลิตภัณฑ์รถเกี่ยวข้าวไทยเสงยนต์บริษัทโซโลประเทศไทยจำกัดผลิตภัณฑ์กุญแจและเครื่องมือช่างโซโลและยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวโดยคุณไพศาลเวชพงษากรรมการผู้จัดการค่ะ
ขอบคุณในห้างเชิดชัยเออบุญนันท์ด้วยนะครับเฮียเต่าของเรานะครับจากเสือสิบเอ็ดตัววันนี้มาลุ้นติดขอบเวทีเลยนะครับในห้างเชิดชัยเออบุญนันท์จากเสือสิบเอ็ดตัวครับ
มาดูประวัติคร่าวๆของนักชกทั้งคู่ครับทางด้านมุมแดงครับ wanmario แก้วสำริดครับ ก็อดีตนี่เคยเป็นแชมป์ รุ่นนี้มาแล้วครับแล้วก็เสียไปแล้วก็ได้มาครับพูดง่ายเป็นแชมป์สองสมัยครับสมัยนี้เป็นสมัยที่สองครับป้องกันแชมป์กับชนะวันพิฆาตชอชนาทิพย์ครับคู่นี้เคยชกกันมาแล้วหนึ่งครั้งครับที่พัทยาจังหวัดชลบุรีครับเสมอกันมาแบบสนุกดุเดือดสุดมันครับทำให้ทางด้านพ่อเลี้ยงศรีเมืองสิงห์สวนก้นครับโปรโมเตอร์ต้องจับขึ้นป้ายมาให้ชกชิงแชมป์กันในไฟต์นี้ครับ
เจอกันใหม่แบบออกทีวีเลย
ครับ
ช่องห้าชมกันทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะ
ครับผม
ตอนนี้
ก็อย่าลืมครับวันพรุ่งนี้ครับศึกมหัศจรรย์มวยไทยมรดกโลกครับวันอังคารที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดครับณเวทีมวยชั่วคราววัดหลังคาขาวบริเวณวัดมหาธาตุจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับมวยเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปครับ ใครที่อยากจะดูบัวขาวพรุ่งนี้มีให้ดูแน่นอนครับจะทำการชกโชว์แม่ไม้มวยไทยโบราณสองลุมหนึ่งครับไปติดตามกันได้ครับที่วัดหลังคาขาวครับเริ่มเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ครับสำหรับมวยคู่นี้ครับสักขีพยานก็คือ ฮิเดกิซูซูกินะครับแล้วก็คุณปฐมพงศ์ผลอารีนะครับทำหน้าที่เป็นสักขีพยาน
ส่วนกำ
ขอบคุณเฮียฮงด้วยนะเฮียฮงสุนทรจารุมนแห่งโฮกิเช่นนะครับขอบคุณด้วยนะครับวันนี้ให้การสนับสนุนเรียกว่าเต็มที่เลยนะ
ก็คอยอำนวยความสะดวกในเรื่องของสถานที่แล้วก็การจัดเลี้ยง
ครับ
พูดง่ายๆว่าทีมฝ่ายจัดการแข่งขันนี่ไปสัมผัสมาแล้วอาหารรสชาติดีมากครับสำหรับโฮคิเช่น
สุดยอดเลยอาหารอร่อยอร่อยทุกอย่างฮะวางปุ๊บหมดปั๊บ
แน่นอนครับ
<laughs> โดยเฉพาะเป็นที่รักใคร่ของสื่อมวลชน ครับเฮียฮง คุณสุนทรจารุมนนะครับ ยกแรกเริ่มแล้ว
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับผุดผัดน้อยวรวุฒิครับนี่แหละครับเจ้าของฉายาครับ
นี่
ต้องขออนุญาตครับเพราะว่าผมนี่เด็กกว่าต้องขออนุญาตเรียกไอ้หมูแข้งอ่าน้ำหมูครับสมัยชกมวยนี่เขาเรียกกันไอ้หมูแข้งทอง
น้ำหมูน้ำหมูอ่า น้ำหมู โอ้นี่เป็นสุดยอดมวยไทยหนึ่งในแผ่นดินเลยนะครับยุคนั้นครับน้ำหมูผุดผาดน้อย
ครับ
ยุคเดียวกับพวกพุทธล้อเหล็กนี่นะฮะวิชาน้อยพรทวีครับโอ้โหยุคนั้นมวยเก่งๆเยอะมากเลยนะฮะยุคของน้ำหมูผุดผาดน้อย วันนี้ดูลีลาการห้ามมวยของอดีตยอดมวยไทยกันว่าเป็นยังไงครับดู
มาดู
แต่บนเวทีนี่แดงนี่ไม่ใช่ไม่ใช่คนไทยนะครับดูการชกแล้วอาจจะนึกว่าเอ๊ะเป็นคนไทยหรือเปล่า
แม่
แต่หน้านี่ไม่ใช่เลย
กระดูกการผ่านมวยอาวุธมวยการจรดมวยนี่ต้องบอกว่าละไม้คล้ายคลึงกับคนไทยมากครับสำหรับ wanmario หมดยกที่หนึ่งพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาตามต่อ
ครับนี่นะครับช่วงพักยกที่หนึ่งครับ กำลังจะขึ้นยกที่สอง เชิญน้องฝ้ายครับ
ค่ะขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะบริษัทเกรเตอร์ฟาร์มาจำกัดผลิตภัณฑ์ไมบาซินบริษัทห้างขายยาตราเสือสิบเอ็ดตัวโดยในห้างสุจินและในห้างเชิดชัยเอื้อบุญญนันท์ภัตตาคารเจ็ดการ์เด้นสุดยอดอาหารจีนรสเลิศย่านปิ่นเกล้าอุปกรณ์กีฬามวยท็อปคิงโดยคุณนฤทธิ์ว่องประเสริฐการชุดกีฬาคีล่าสปอร์ตโดยคุณคำจันทร์สาวคำเขตค่ะขอบพระคุณค่ะ
กลับเข้าสู่บรรยากาศสดๆครับจากเวทีมวยชั่วคราวครับหน้าโรงเรียน วัดจุฬามณีครับอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับคู่นี้เป็นการชกป้องกันแชมป์ครับของทางด้าน wanmario แก้วสำลิดครับแชมป์ในรุ่นไลท์เวท WPMF ครับหรือว่าสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกครับวันนี้เจอกับคู่ปรับเก่าครับวันพิฆาตชอชนาทิพย์ครับ สำหรับกรรมการผู้เวทีครับกรรมการผู้ปรับน้อยวรวุฒินี่ อดีตก็ได้รับรางวัลครับ Hall of Fame ของสยามกีฬาอวอร์ดครั้งที่เก้าครับ ก็เป็นรางวัลที่เชิดชูเกียรติยศ
รางวัลทรงเกียรติอ่ารางวัลทรงเกียรติของยอดนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติเลยนะครับ
ครับ ก็ในหนังสือมวยสยามเอ็กซ์ต้าเล่มที่แปดครับก็ยังมีเรื่องราวของ คุณน้ำหมูแข้งทองของเรานี่แหละ อยู่ในนั้นด้วยครับแล้วก็เล่มปัจจุบันนี้มวยสยามเอ็กซ์ต้าเล่มเก้าครับก็ฝากกันนิดนึงครับวางแผงแล้วครับตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วประเทศครับ เล่มที่เก้านี่ก็จะเป็นเรื่องราวของยอดมวยสยามกีฬาอวอร์ดครับตั้งแต่คนแรกจนถึงคนสุดท้ายครับคนล่าสุดซุปเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิต
ก็ติดตาม ผลงานของ มวยสยามเอ็กต้ากันได้เลยนะครับ ตามแผงหนังสือทั่วประเทศ ขอบคุณ ในห้างเสือเส้นไปตัวด้วยนะครับ ในห้างเชิดชัยเอื้อบุญนันท์ วันนี้มาลุ้นอยู่ที่เวทีสดๆเลยนะครับพร้อมที่จะแจกนักมวยแม่แกนี่เป็นจอมแจกครับในห้างเชิดชัยโอ้โห แข้งซ้ายของ วันพิฆาตครับ วันนำด้วยกันทั้งคู่เลยครับ wanmario กับวันพิฆาต
ต้องมาดูครับว่าวันไหนจะเข้าวินครับ
อ่าดูแล้ววันนี้เป็นวันวันวันดีด้วยนะครับ วันดีด้วยในช่วงของ วันมวยไทยโลกนะครับวันพรุ่งนี้นะครับสิบเจ็ดมีนาคมตรงกับวันมวยไทยโลกจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องราวของมวยไทยนี่มากมายเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็อยู่ในที่ประวัติศาสตร์นะครับ เป็นบ้านเกิดของในขนมต้ม ที่บ้านกลุ่มนะครับอำเภอบางบาน พระนครศรีอยุธยา แม่ดูจะแตกแตกหรือเปล่าครับดูเบ้าตาของ wanmario
แกเปิดเกมเดินตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับทางด้านวันโลหมัดหน้านี่ยับได้ดีครับส่วนทางด้านวันพิฆาตนี่แข้งซ้ายจัดครับ เป็นมวยชกเกมรับครับวางแข้งซ้ายได้ดีโอ้โหมาแล้วครับแม่เตะซ้ายเพลินๆนี่โดนหมัดได้ครับทางด้านวันพิฆาตครับ
เตะท้ายเท้าหน้าแม่นยำครับนักชกไทยกางเกงขีบสีน้ำเงินครับ wanmario นี่ อยู่ไทยนานครับ พูดไทยนี่ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ชอบอาหารไทยด้วย โดยเฉพาะอาหารอีสานครับ แกชอบข้าวเหนียวส้มตำ
เป็นอาเป็นอาหารยอดฮิตครับ
<laughs> ครับ บอกว่าแซบแซบแซบหลายครับแซบหลาย หมดยกครับ
มองเห็นขาจะยกขึ้นหรือไม่เป็นเรื่องของอนาคตบนเวทีครับ ติดตามครับ
บรรยากาศสดๆนะครับ จากเวทีมวยชั่วคราวครับโรงเรียนวัดจุฬามณีอำเภอบางบานอยุธยานะครับ ภาพช้ายกที่ผ่านมา ดูครับแข้งซ้ายเท้าหน้าโอ้โหหมัดของ wanmario นี่นะครับนักชกต่างชาตินี่จะเน้นหมัดแล้วก็ลูกเตะขาครับเชิญน้องฝ้ายครับ
งานนี้นะคะต้องขอขอบคุณบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดน้ำดื่มรีเจนซี่บริษัทโตโยต้าอยุธยาจำกัดเครื่องดื่มชูกำลังคอมมานโดบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดบริษัทไทยเสงยนต์การเกษตรบริษัทโซโลประเทศไทยจำกัดยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวบริษัทเกตเตอร์ฟาร์มาจำกัดบริษัทห้างขายยาตราเสือสิบเอ็ดตัวภัตตาคารเจ็ดการ์เด้นอุปกรณ์กีฬามวยท็อปคิงและชุดกีฬาคีราสปอร์ตค่ะ
ครับสาวสวยที่เห็นก็เป็นลูกหลานของชาวพระนครศรีอยุธยานะครับ
ครับก็น้องใบหม่อนครับโสพิดาครับนักศึกษาปีสี่สาธารณสุขจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับ มาตามต่อกันยกที่สามครับมาดูครับแข้งซ้ายของวันพิฆาต กับหมัดหนักๆของทางด้าน wanmario ใครจะแน่กว่ากันครับคุณสุรนนท์
คู่แรกนี่ไทยแย่งแชมป์กลับมาได้เลยนะตอนแรกแชมป์เป็นของนักชกจากฝรั่งเศสแย่งมาได้แล้วครับเอกชนะชัย คู่ที่สองครับดู wanmario นี่เป็นนักมวยต่างชาติเลยนะครับ นักมวยต่างชาติครับอยู่แดงเป็นแชมเปี้ยน แต่ซ้อมที่เมืองไทยนะครับซ้อมอยู่อยู่กับคุณศรีเมือง
แก
ส่วนวันพิฆาตก็เป็นผู้ท้าชิง
แกชื่นชอบมวยไทยจนไม่อยากกลับประเทศครับอยู่เมืองไทยซ้อมมวยไทยจนพูดไทยชัดแจ๋วเลยครับทางด้าน wanmario โอ้ยฮุกซ้าย
โอ้โห
แม่
หน้าหน้าสะบัดเลยนะ หน้าสะบัดน้ำกัดแม่ประยูนเลย
โดนเหมือนกันครับทางด้านวันพิฆาตครับแม่จังหวะนี้ต้องกอดถ่วงเวลาไว้ก่อน
เข่าเข่าต้องเล่นเข่าวันพิฆาตต้องเล่นเข่าให้เยอะ แล้วก็นายต้องสกัดสกัดด้วยแข้งซ้ายนี่แหละ
ดูครับว่าโอ้ยแทงซ้าย
เตะเข้าเป้าโอ้โหแทงแทง แม่ wanmario เนี่ยแกบ่อยั่นเลยนะ
ไม่สนแล้วครับ
อ่าบ่อยั่นเลยบ่อยั่นเลยชนลูกเดียว
เตะได้ เตะได้เตะไปครับ wanmario บอกครับอย่าพลาดโดนหมัดแล้วกันครับ
ต่อยมวยไทยเป็นร้อยเลยนะครับ
เดอะ
wanmario พออยู่เมืองไทยมายังต่ำๆที่ห้าปีนะครับ คุณอัครพล
ครับก็แม่ห้าปีนี่ภาษาไทยนี่ชัดแจ๋วครับสำเนียงนี่ต้องบอกว่าไม่แพ้คนไทยแล้วครับทางด้าน wanmario และที่สำคัญครับศิลปะมวยไทยของ wanmario ก็ถือว่าไม่ธรรมดาโอ้จังหวะนี้ครับโดนกระทุงซ้ายยังยกมือขึ้นมาให้ดูว่ายังแข็งแกร่งครับยัง
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ยัง
หนักกว่าเธอเจอมาแล้วครับหนักกว่าเธอเจอมาแล้วครับ
ยังอยู่ได้
wanmario ลัดล่างลัดล่างนี่ดูฝรั่งตีเข่าครับดูฝรั่งตีเข่า ไม่ใช่ว่าไม่มีเข่านะครับฝรั่งตอนนี้มีหมดแล้วนะครับ
โอ้เนี่ยนะครับ
ค่อยๆเรียนรู้ไป
ครบเครื่องครับทางด้าน wanmario แก้วสำริดครับ ก็ได้ค่ายมวยคุณภาพครับค่ายมวยแก้วสำริดแล้วครับ ประสิทธิ์ประสาทศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้
โอ้โห มวยดังนี่เพียบเลย อนุวัฒน์แก้วสำริดยอดมวยสองปสครับวัชรชัย จอมยุทธลุ่มน้ำเชียนใหญ่ครับเป็นลูกศิษย์ของคุณศรีเมือง ยุคหลังก็มีพวกนาคาครับมีฤทธิไกร โอ้โหครับฮุกซ้าย
โอ้ย
ต่อยขวาฮุกซ้ายต่อยขวาฮุกซ้ายต่อยขวาโอ้โหรวมเป็นชุดเลยครับ
รอดไม่รอดรอดไม่รอดโอ้เรียบ้ร้อยเลยครับโอ้โห
โอ ยซ้าย
หมัดซ้ายครับหมัดสุดท้ายครับ เด็ดปีกล่วงลงไปแล้วทางด้านวันพิฆาตครับ
ไม่ไหวครับกรรมการผุดผัดน้อยวรวุฒินับถึงสิบครับ เรียบร้อยลงเรียนสเปนไปเลยนะครับ โอ้โห เด็ดขาดมากครับนี่แหละครับเสน่ห์ของศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับต่างชาติเรียนรู้ได้หมดทุกรูปแบบแล้วครับตอนนี้ ครับช้าๆจะชัดครับซ้ายไปก่อนครับซ้ายไปก่อนแล้วก็แย็บซ้ายทีหนึ่งฮุกซ้ายต่อยขวาฮุกซ้ายต่อยขวาตามสูตรครับ
นี่ครับมาเป็นชุดครับคุณสนนท์
โอ้โหมีศอกด้วยมีศอกด้วย ลูกลงหูลูกศอกนะ โอ้โห
ศอกซ้ายสั้นๆเลยครับเคาะเข้าไปที่ปลายคางครับดูครับฮุกซ้ายจังหวะนี้ก็เข้า
ดรพิเชษฐ์หวังเทพอนุเคราะห์นะครับประธานจัดการแข่งขันนะครับให้เกียรติคาดเข็มขัดแชมป์นะครับ
ดูครับ
ให้กับ wanmario แก้วสำริดครับสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้สำเร็จนะครับนักชกจากสเปน เอาชนะน็อกไปอย่างสวยงามครับในยกที่สามนะครับ